อุ้ม สิริยากร กับลูกสาวคนโต น้องเมตตา ล่าสุดโตขึ้นสวยมาก ถึงจะย้ายไปอยู่อเมริกาสร้างครอบครัวแล้ว แต่ก็ได้เห็นภาพของอดีตนางเอกชื่อดังอุ้ม สิริยากรอัปเดตให้เห็นชีวิตกับลูกๆ และสามีที่มีครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ และภาพล่าสุดที่อุ้ม สิริยากรเพิ่งโพสต์ลงอินสตาแกรมกับภาพคู่น้องเมตตาลูกสาวคนโตกับแคปชั่นว่า Weekend with one of my besties Hashtag Mommy Meta Hashtag Peter Pan Ballet at Keller Auditorium and hashtag Timbers Home Opener at Providence Park. คุณแม่ใช้เวลาในวันหยุดกับลูกสาวน้องเมตตาภาพล่าสุดโตขึ้นมาก ตอนนี้อายุสิบขวบเศษแล้วอีกไม่กี่ปีตัวคงสูงเท่าแม่และเป็นเพื่อนเล่นกับแม่ได้แล้ว และคอมเมนต์ของแฟนๆที่ชมความสวยของลูกสาวที่เหมือนแม่มากเช่นน่ารักสวยเหมือนแม่ค่ะอุ้มยีสวยน้องสน้องยิ่งสวย น่ารัก อยากมีอารมณ์แบบว่าพาลูกไปเที่ยวแบบนี้จังค่ะแต่ไม่รู้จะมีโอกาสหรือไม่หนอ สุดสวยของยายแดง น้องน่ารักยิ้มสดใส beautiful like mommy.